สวัสดีค่ะ เราสิมาเอาหน่อไม้ไป อ่า เฮ็ดหน่อไม้ส้มกันค่ะ อ่า วิธีการสับหน่อไม้เนาะ ก็คือเราขี้คร้านเอา อ่า เปลือกของเขานี่ ไปทิ้งเนาะค่ะ เราก็เลยสิ อ่ะ ปอกไปเลย ปอกไปเลยค่ะ อ่ะ เปลือกของหน่อไม้นี่ก็จะได้ทิ้งใส่โคนต้นของเขาไว้เนาะค่ะ อ่ะ เราจะปอกไปเลย เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ อ่ะ กาบของหน่อไม้นี่ก็สิได้เป็นปุ๋ยต่อไปเนาะค่ะ ปกโคนต้นของเขาต่อไปค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ จั่งบ่ได้ยกหนักเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ <laughs> พ้อกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ